สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะพา มีเรื่องราวดีๆนะคะ มีข้อคิดดีๆที่จะมาแนะนำในการที่เราเรียนรู้จากประสบการณ์จากคนรอบข้างและกับตัวเองแล้วก็ วิธีคิดของพวกมหาเศรษฐีเขาคิดกันยังไงใช่ไหมคะ อย่างตัวพาพยายามเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ก็เลยมีข้อคิดดีๆที่จะมาฝากเพื่อนๆนะคะ อย่างอย่างคนที่เขาบริหารจัดการเวลาได้กับบริหารจัดการการใช้จ่ายของเขาได้เนี่ยนะคะ เรียกว่าอยู่ในระหว่างที่ กำลัง สร้างเนื้อสร้างตัวก็แล้วกันนะคะ เขาก็จะรู้จักใช้เงินโดยที่เขาจะใช้เงินให้มีประโยชน์ ใช้เงินไปกับสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ เขาก็จะบริหารจัดการเงินของเขาอย่างอย่างนี้นะคะ ก็คือ การบริหารจัดการเงินของเขาเนี่ย เขาจะแบ่งเงินออกมาเป็นสี่ส่วนนะคะ สี่ส่วนจากรายได้ของเขานั่นเองนะคะ ก็คือเขาจะทำบัญชีไว้เลยนะคะว่าอ่าหนึ่งส่วนเนี่ยเขาจะจะเก็บไว้ฝากระยะยาวนะคะ เพื่อเป็นการใช้จ่ายนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใส่บัญชีเพื่อการศึกษา คำว่าเพื่อการศึกษาเนี่ยอาจจะเป็นการเรียนรู้ นอกโรงเรียนใช่ไหมคะ หรือว่าเราเรียน คอร์สออนไลน์ คอร์สอะไรต่างๆที่มันพัฒนาตัวเอง ให้เรามีศักยภาพในการที่เราได้เรียนรู้โลกใหม่ในยุคปัจจุบันมันเปิดกว้างมากขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้ตามความเข้าใจของพานะคะ แล้วก็ อ่าแล้วก็ข้อที่สามนะคะ ก็คือฝาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใส่บัญชีเพื่อการใช้จ่ายที่จำเป็นย้ำนะคะ ใส่บัญชีเพื่อการใช้จ่ายที่จำเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และข้อสี่นะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ใส่บัญชีเพื่อการให้นะคะ คำว่าการให้เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราให้อะไรนะคะ มันก็ให้ได้หลายอย่างนะคะ ให้เป็นของขวัญให้กับตัวเอง ให้ช่วยเหลือ ญาติพี่น้อง แล้วก็ บริจาคช่วยเหลือ มูลนิธิอะไรต่างๆ อันนี้นะคะ นี่คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือ มหาเศรษฐีเขาทำกันนะคะ ตัวพาเองก็พยายามเอาปรับมาใช้กับตัวเองนะคะอ่าฉะนั้นนะคะ พอพาได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งและเจอทริคนี้นะคะ พาก็เลยมีความคิดดีๆที่จะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะ แล้วก็อ่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จากเพจใหม่ของพาด้วยนะคะ เพื่อนๆไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ